ฮ่าฮ่าฮ่าน่าเกลียดจริงๆหืม ยอดอะไรขนาดนี้มันอะไรกันเนี่ย ไหนจะคอมเมนต์อวยพวกนี้อีก แต่ก็อย่าว่าแหละ พี่กาวเป็นคนที่โดดเด่นน่าหมั่นไส้จริงๆนะอะชิวอะไรกันเนี่ย หวังว่าจะไม่ได้เป็นหวัดนะ โอ๊ยเฮงซวยจริงๆเลย อยู่ๆฝนก็ตกลงมา ร่มก็ไม่มีแถมมาสายอีกด้วย โอ้โหก้าวถึงแกจะเป็นเบี้ยนก็เถอะแต่อยู่ๆมาโชว์แบบนี้มันไม่ไหวเนาะอีอ้าไปเรียนไปไอ้พวกเวรเวรเอ้ยคิดว่าอยากให้พวกแกดูนักหรือไง สงสัยวันนี้คงไม่ใช่วันของเราจริงๆเฮงซวย ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวน้องกี้ พี่กาว ไปชั้นไหนคะอ๋อชั้น2ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น้องกี้มีเรียนเช้าเหรอคะเปล่าค่ะกี้แค่มาส่งงานแล้วว่าจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดค่ะ เป็นเด็กดีจังเลยนะคะ ชั้น3แล้วค่ะน้องกี้ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันนะคะฮะ กี้ให้ยืมเอาไปใส่นะคะพี่กาว ตัวเปียกขนาดนั้นถ้าไปตากแอร์ในห้องเรียน เดี๋ยวพี่ได้ป่วยแน่ๆ เย็นนี้พี่ค่อยเอามาคืนแล้วกันนะคะ เอาน่าก็แค่ยืมเสื้อเอง เรื่องแค่นี้จะทำให้เราใจเต้นได้ไงกันเล่า เราไม่ได้ชอบแนวนี้สักหน่อย
ไอ้กี้เฮ้อทำไมวันนี้แกไม่ใส่เสื้อยืดมาล่ะ
ถ้าฉันจะลืมบ้างนี่แปลกหรือไง
อือแกลืมนะบังเอิญจังเลยนะ แกลืมเสื้อยืดในวันนี้ พี่กาใส่เสื้อยืดแบบเดียวกับแกเป๊ะมามหาลัยเลยเนาะ
แล้วการที่เขาใส่เสื้อยืดมันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบ
ไม่ต้องมาบ่ายเบี่ยงเลยนะ
แต่ใส่แล้วดูดีกว่าที่คิดแฮะ
ไอ้กี้อย่าทิ้งฉันแบบนี้สิ
แต่พวกติดโซเชียลนี่น่าเบื่อเป็นบ้าเลย